สรุปเลคเชอร์จากกูรูหุ้นเทสลาสวัสดีครับ ผมวินหวังนะครับ คุณกำลังฟัง Podcast มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ Podcast ที่ทำให้คุณพร้อมที่จะจับเงินล้านมาขึ้นด้วยความรู้จากการลงทุนนะครับ ทุกคนครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ผมได้มีโอกาสไปฟังนะครับ รุ่นพี่นักลงทุนท่านหนึ่งครับ พูดถึงความน่าสนใจ แล้วก็รายละเอียดของหุ้นเทสลาไว้นะครับ แล้วก็รุ่นพี่ท่านนี้เนี่ยเขาได้ซื้อหุ้นเทสลาเนี่ยไว้แต่เนิ่นๆเลยนะครับ และณปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังถืออยู่ครับ ซึ่งผมคิดว่าเลคเชอร์นี้ครับค่อนข้างมีประโยชน์ละเอียดแล้วก็ลึกมากครับ แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยเห็นภาพเกี่ยวกับหุ้นตรงนี้ได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะมาเล่าเลคเชอร์นี้ให้ฟังนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ คลิปตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีสคริปต์เป็นพิเศษนะครับ เป็นการที่ผมเล่าเลคเชอร์มาให้ฟัง ดังนั้นเนี่ยเนื้อหามันก็อาจจะไม่เรียงนะครับ ผมก็อาจจะเป็นการยกตัวอย่างเป็นข้อๆไปนั่นเองนะครับ ขอเริ่มเลยนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ <coughs> รุ่นพี่รุ่นพี่นะครับเขาบอกว่าเทสลาเนี่ยเขาถือไว้เป็น core port เลยนะครับ โดยที่มีไอเดียที่ว่าถึงแม้ตอนนี้เนี่ยจีนเนี่ยจะบุกตลาดรถ อี วี นะครับใน ยู เอส เอ เนี่ยแต่ว่า Market Share ของ Tesla เนี่ยก็ยังคงสูงอยู่นะครับ ประวัติของหุ้น Tesla เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ดอลลาร์ แล้วก็เด้งสูงขึ้นเกือบ สี่ร้อย ดอลลาร์ และณปัจจุบันก็ลงมาอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ดอลลาร์นะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ราวๆ ยี่สิบ เด้งในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ณ ตอนนั้นนะครับช่วงที่ Tesla เขาเขากำลังเข้าตลาดเนี่ย เขาก็กำลังออกโมเดล S นะครับ แล้วมันก็พิสูจน์แล้วว่ามันก็ค่อนข้าง work นะครับ แล้วก็ไฟเนี่ย แล้วก็รถไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าน้ำมันในทุกมิติจากประสบการณ์ส่วนตัวของพี่เขานะครับ แล้วก็ณเวลาช่วงนั้นที่พี่เขาเข้ามาสนใจเนี่ยมันเป็นช่วงที่ที่เทสลาเนี่ยกำลังซื้อบริษัทที่ชื่อว่า Solar City ครับ ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับการติดตั้งโซล่านะครับ แต่ว่ามันยังคงขาดทุนอยู่ ซึ่งณตรงนี้ก็มีหลายคนที่กำลังสงสัยกำลังไม่มั่นใจกำลังไม่เชื่อถือว่าเทสลาเนี่ยกำลังทำสิ่งที่พูดได้จริงหรือเปล่า แต่ว่าพี่ท่านเนี้ยเขาสนใจครับ แล้วก็ตัดสินใจเข้าซื้อในช่วงเวลานั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยรถ อี วี ณตอนนั้นเนี่ยมันยังมีแค่เทสลานะครับผม โอเคนะ เมื่อลองขับดูแล้วเนี่ยความรู้สึกต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่า แล้วก็ค่อนข้างจะแตกต่างกับรถน้ำมันเป็นอย่างมาก เขาลองแล้วค่อนข้าง work ครับ แต่ว่าคนเนี่ยยังคงกังวลในระยะยาวนะครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยรถเทสลาเนี่ยก็ยังคงต้องพัฒนาครับ แต่ว่าเพื่อที่จะต้องการให้วิ่งได้ไกลขึ้นแล้วก็ไม่หนักขึ้นครับ เพราะว่าเทสลาเนี่ยหัวใจสำคัญของรถ อี วี เนี่ยก็คือแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งพี่เขาบอกว่าก็มีส่วนสำคัญครึ่งหนึ่งครับ ซึ่งเพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันค่อนข้างจะยากตรง อาร์ แอนด์ ดี ครับ ตรง อาร์ แอนด์ ดี เริ่มต้น แล้วก็ตัวการผลิตเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากเซมิคอนดักเตอร์ในแง่มุมหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้ตัวการผลิตของแบตเตอรี่เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะสามารถ Copy ได้ครับ มันไม่ได้แยกกันขนาดนั้นนะ อย่างสมมติมีเจ้าหนึ่งทำได้ดีแล้วเนี่ย เจ้าคนอื่นเนี่ยก็สามารถทำตามได้โดยไม่ยากนัก เพราะว่ามันมีความเป็น commodity สูง ความเป็นโภคภัณฑ์สูง ต่างจากตัวเซมิคอนดักเตอร์ครับ อย่างที่เห็นว่า อี วี จี เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็สามารถทำได้เกือบจะเทียบเท่าแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่มีความสามารถเฉพาะครับบริษัทนั้นๆน่ะว่าเหมือน tsmc นี่นะที่มีการผูกขาดฝีมือนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยลอกเลียนได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับผม ดังนั้นเนี่ย ตัว Tesla เองนะครับเขาก็รู้ในแง่มุมนี้ครับซึ่งเขาก็ไม่ได้ห้ามครับให้บริษัทอื่น copy เพราะว่าบริบทช่วงนั้นเนี่ยคนเนี่ยยังคงสงสัยในรถ อี วี ครับดังนั้นเนี่ย Tesla เนี่ยก็เลยไม่ค่อยห่วงมากก็เลยปล่อยให้เจ้าอื่นเนี่ย copy ตามกันได้เพราะเหตุผลหนึ่งอ่ะก็เพื่อที่จะผลักดันเทรนด์ของ อี วี นั่นเองทำให้เกิด Ecosystem มากขึ้น อี วี เนี่ยจะได้รับการแพร่หลายไปทั่วโลกมากขึ้นนั่นเองครับก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ไอ้ตัวการพัฒนาแบตเตอรี่ของ อี วี เนี่ยมันสามารถลอกเลียนแบบได้จากบริษัทอื่นๆนั่นเองนะครับ นะครับทำให้เกิด Ecosystem เพื่อที่จะได้ดึงราคาต้นทุนลงมาด้วยครับการผลิตเนี่ยจะได้ถูกลงราคาเนี่ยก็จะได้ถูกลงนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย Tesla ก็มีจุดเด่นจากต่างจากเจ้าอื่นนะครับก็คือ Tesla เนี่ยเขามีซอฟต์แวร์ control แบตเตอรี่ครับก็คือมองในแง่ภาพรวมเนี่ย Tesla เนี่ยมีโปรแกรมมีซอฟต์แวร์ที่สามารถดึงประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ออกมาให้ได้ดีกว่าควบคุมได้ดีกว่าแล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยสูงกว่านะครับอย่างเช่น รุ่นพี่เขายกตัวอย่างว่า byd เนี่ยมันจริงๆเนี่ยมันวิ่งได้น้อยกว่าครับคือระยะอัตราการวิ่งเนี่ยจะค่อนข้างน้อยกว่าเทสลาถึงแม้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะมีปริมาณจะมีความแรงเท่ากันเปรียบเทียบง่ายๆนะแต่ว่าตัว Tesla เนี่ยเขามีซอฟต์แวร์ที่ทำให้สามารถดึงประสิทธิภาพของแบตเตอรี่เนี่ยให้เกือบถึง limit เลยและทำให้กำลังขับเคลื่อนอะไรของแบตเตอรี่เนี่ยออกมาดูดีกว่าโดยที่มันไม่ over ทำให้มันเครื่องร้อนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นข้อได้เปรียบของ Tesla นะครับผม ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้อง <coughs> จัดการพลังงานในแบตเตอรี่ครับซึ่งเป็นจุดเด่นของ Tesla แต่ว่ารุ่นพี่เขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ย byd เนี่ยก็น่าจะทำตามได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ copy ออกมาไม่ยากเย็นมากนักเหมือนที่ได้บอกไปตอนข้างต้นนะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนเกี่ยวกับเรื่อง Cybertruck นะครับหรือว่ารถบรรทุกเนี่ยซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยสามารถทำได้แล้วนะครับแต่ว่าต้นทุนมันจะสูงครับทำให้ต้องตั้งราคาขายสูงและมันก็อาจจะทำให้ไม่เป็นไปตามแผนได้อาจจะมีคนใช้เนี่ยน้อยกว่าที่คิดนะครับเพราะว่าน้ำหนักหลักๆของรถ อี วี เนี่ยก็คือตัวแบตเตอรี่ครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเอามาใช้เป็นรถบรรทุกแบบ อี วี เนี่ยนอกจากน้ำหนักแบตของมันเองเนี่ยที่หนักมากแล้วทำให้มันสามารถบรรทุกเนี่ยได้ไม่เท่าที่ควรครับไม่เท่ากับรถน้ำมันที่ทำได้ครับเพราะว่าตัวรถเองมันก็ต้องแบกแบตเหมือนกันใช่ไหมครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องดูการพัฒนาต่อไปครับว่า ต้นทุนของ ค่าแบตแล้วก็น้ำหนักของค่าแบตเนี่ยมันจะลดลงได้หรือเปล่าทำให้เกิดโอกาสเกิด Cybertruck ได้มากขึ้นหรือเปล่านั่นเองนะครับผม นะ ซึ่งโอกาสส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของโอกาสที่จะเกิดไฟไหม้ครับรุ่นพี่เขา <coughs> ให้ข้อคิดเห็นไว้ว่า อี วี กับรถน้ำมันเนี่ยโอกาสเกิดไฟไหม้เนี่ยพอๆกันนะครับเพราะว่าดูจาก recheck แล้ว recheck จากข้อมูลต่างๆแล้วเนี่ยโอกาสจริงๆมันพอๆกันแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยข่าวเนี่ยมักจะนำเสนอเกี่ยวกับไฟไหม้จากรถยนต์ อี วี ใช่ไหมครับก็เลยทำให้คนเนี่ยกลัวกันรุ่นพี่เขาก็สรุปแบบนี้นะครับแต่ว่าตัว อี วี เนี่ยปัญหาที่จะเกิดเพลิงไหม้เนี่ยนอกจากส่วนที่จากการขับขี่จากอุบัติเหตุแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งที่สำคัญกว่าครับก็คือเกี่ยวกับการชาร์จครับเพราะว่าถ้าชาร์จสูงเกินไปหรือว่าชาร์จจนมันร้อนเกินไปเนี่ยมันอาจจะเกิดไฟไหม้ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ย อี วี แตกต่างจากน้ำมันนะครับเพราะว่าน้ำมันอ่ะมันแค่เติม แต่ว่าไม่ได้เกิดอุบัติเหตุขนาดถึงไฟไหม้ใช่ไหมครับ แต่ว่า อี วี เนี่ยจะเกิดข้อประเด็นนี้ครับที่ค่อนข้างจะแตกต่างนะครับผม แล้วก็ตัว อี วี เนี่ยก็จะพัฒนาตามการพัฒนาของเซมิคอนดักเตอร์ไล่เลี่ยกันครับ โดยการพยายามทำให้แบตเนี่ยเล็กลงเรื่อยๆ เพื่อสามารถทำให้วิ่งได้ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวรถยนต์เครื่องกลหรือว่ารถยนต์น้ำมันเนี่ยไม่สามารถพัฒนาไปไกลได้เทียบเท่ากับ อี วี ครับ เพราะว่า อี วี เนี่ยยิ่งใช้เนี่ยมันจะยิ่งประหยัดขนาดแบตมันจะเล็กลงเรื่อยๆในขณะเดียวกันเราสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นเรื่อยๆทำให้เกิดการประหยัดพลังงานมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ ซึ่งรุ่นพี่เขาเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ย รถไฟฟ้าเนี่ยก็จะมาทดแทนน้ำมันได้ครับ รุ่นพี่เขายกตัวอย่างง่ายๆนะว่า ขีดกำลังของแบตเตอรี่เนี่ยรถน้ำมันเนี่ยในปริมาณระยะทางเท่ากันเนี่ยเขาให้ เขาใช้กิโลวัตต์เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า กิโลวัตต์ครับ เทียบกับ อี วี ที่เทียบเท่ากันแล้วเนี่ยใช้เพียงแค่ หกสิบห้า กิโลวัตต์เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยมันจะพอสรุปได้ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยวิ่งเยอะกว่ารถน้ำมัน แปด เท่าครับ ถ้าตัดปัจจัยอย่างอื่นออกที่ต้องควบคุมต้นทุนความสะดวกสบายความเคยชินน่ะทำให้รถรถไฟฟ้าเนี่ยดีกว่ารถน้ำมันในแง่ของประสิทธิภาพเนี่ยประมาณ แปด เท่า แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงติดเรื่องของ infrastructure ครับ หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยที่ยังไม่พร้อม ซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปว่า เทรนด์ ecosystem ของ อี วี เนี่ยจะพัฒนาไปได้ถึงไหมนั่นเองนะครับผม แล้วก็อีกปัญหานึงก็คือเรื่องของรถมือสองครับ เพราะว่า รถมือสองเนี่ยราคามันตกค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยรุ่นพี่ให้ความเห็นว่าจากเกือบพันแบรนด์ในอดีตที่ไม่นานนักนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยมันเหลือแค่ไม่กี่แบรนด์ครับ และราคาเนี่ยมันก็ dump ลงมา แล้วก็สุดท้ายเนี่ยราคาเนี่ยมันจะ dump ลงมาให้เหมาะสมกับต้นทุนครับ ทำให้เกิดราคาที่มันนิ่งขึ้นไม่ค่อยไม่ได้แบบลดราคาลงเรื่อยๆ เหมือนในปัจจุบันณตอนนี้นะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันจะถึงจุดที่ว่าเขาจะผลักดันให้ราคาตกลงมาเนี่ยจนกระทั่ง volume เนี่ยเพียงพอกับความต้องการครับ เพราะว่าเหมือนจุดหนึ่งครับที่ทีวีกับตู้เย็นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราซื้อถ้าเสียมันก็ต้องซ่อมใช่ไหมครับ พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยราคาต้นทุนมันลดลงมาทำให้ราคามันลดลงมาถึงจุดที่ว่าเสียแล้วอ่ะซื้อใหม่ดีกว่า รุ่นพี่เขามองว่า อี วี เนี่ยอาจจะถึงจุดนั้นครับ จุดที่พอรถพังแล้วเนี่ยคนเนี่ยเลือกที่จะซื้อใหม่มากกว่าที่จะซ่อมทำให้เกิด volume ในการขายแล้วก็เกิดรายได้กำไรให้กับทางบริษัทเนี่ยมากกว่านั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็ให้ข้อคิดเห็นเพิ่มเติมไว้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยถึงแม้ว่ามันยังมันเสื่อมไปแล้วนะแต่มันก็ยังสามารถ storage ได้ครับ สามารถเอาไปใช้รีไซเคิลต่อ storage เก็บไฟฟ้าที่ใช้กับอุตสาหกรรมอื่นแทนได้นะครับ ไม่ถึงกับต้องทิ้งไปเสียทีเดียวนั่นเองนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับเป็นเรื่องของรถไฮบริดนะครับ ซึ่งรุ่นพี่เขาบอกว่าไอ้ตัวรถไฮบริดนี่นะครับมันเกิดมาจากรถในยี่ห้อเดิมๆที่เคยเป็นรถน้ำมันมาก่อนครับ ในเมื่อเทรนด์ อี วี มันมาแล้วเนี่ยถ้ารถแนวเดิมๆเนี่ยเขาผลิต อี วี ตามด้วยนะมันจะเป็นการแย่ง Market Share ของตัวเองครับทำให้ลูกค้าเนี่ยสูญเสียไป เขาก็เลยต้องสร้างเป็นรถไฮบริดมาเพื่อที่จะรักษายอดขายรักษารายได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งตัวไฮบริดเนี่ยมันมีกำลังเนี่ยดีกว่าของรถน้ำมันเนี่ยประมาณสี่เท่านะครับ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยก็ต้องดูแลทั้งสองระบบนะครับ ทั้งเรื่องของระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้ากับระบบขับเคลื่อนด้วยน้ำมันเนี่ยก็เป็นการดูแลที่เพิ่มขึ้น นะครับผมตัว อี วี เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเลยเฟสของ Early Adopter มาแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยเขายังรอส่วนของ Infrastructure ให้พร้อมก่อนลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะที่จะมีปริมาณตามระยะเวลามากขึ้นเนี่ยถึงจะเข้ามาใช้งานถึงจะเข้ามาสนใจได้นะครับต้องดูที่ว่า Infrastructure เนี่ยมากพอหรือเปล่านั่นเองนะครับผม แล้วก็ใช้ อี วี แล้วนะครับคนส่วนใหญ่ที่ใช้ อี วี แล้วเนี่ยมักจะไม่กลับไปใช้น้ำมันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคนที่ใช้แล้วเนี่ยก็มักจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ no doubt ไปแล้วนะครับแล้วก็สามารถ อี วี เนี่ยสามารถ recycle ได้ทั้งภาพรวมโดยที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับถ้ามองในแง่ภาพรวมนะครับผมแล้วก็บริษัท Tesla เนี่ยเขามีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของทางทรัพยากรบุคคลนะครับแล้วก็การผลิตเนี่ยที่ยังคงควบคุมต้นทุนได้ดีอยู่ถึงแม้ว่าค่าแรงเนี่ยจะสูงกว่าจีนเพราะว่ามันเป็นบริษัทใน ยู เอส เอ ใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็ยังสามารถ control ได้ดีแล้วก็สามารถมีประสิทธิภาพที่เชื่อเฉือนกับ byd ในแง่ของราคานะครับผมซึ่งทางรุ่นพี่ให้ความเห็นว่าณปัจจุบันนะครับ byd เนี่ยอาจจะต้องพัฒนาอีกสักประมาณสองเจนนะครับดีไซน์ต่างๆฟังก์ชันต่างๆน่าจะได้ดูโอเคขึ้นนะครับ byd ณ ปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับ Toyota ตอนเริ่มต้นครับแล้วก็ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะลอกไปไม่ได้ครับทำให้ Tesla เนี่ยมีข้อได้เปรียบทางด้านจุดนี้นะครับตลาดสุดท้ายของ อี วี เนี่ยมันจะไม่ใช่ winner take all ครับมันก็จะมีแบรนด์หลักๆเนี่ยที่เป็นแบรนด์ mass แล้วก็แบรนด์อื่นๆเนี่ยก็แยกตามกลุ่มลูกค้าไปไม่ได้ใช่บริษัทหนึ่งที่ชนะแล้วจะสามารถกินลูกค้าหมดในทุกภาคส่วนนะครับ ภาพนั้นจะไม่เป็นอย่างนั้นในอนาคตนั่นเองนะครับแต่ว่าจำนวนของยี่ห้อเนี่ยจะลดลงอย่างแน่นอนนะครับผม แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่น่า ควรคำนึงถึงนะครับก็คือไอ้ตัว Ecosystem นะครับตอนนี้มันแบ่งตามของอินเทอร์เน็ตอะแบ่งตามเป็นสองโลกก็คือโลกของ ยู เอส เอ กับโลกของจีนนะครับก็คือถ้าจีนเนี่ยผลิต อี วี แล้วเนี่ยเขาใช้ Ecosystem ของจีนเนี่ยขับในนั้นเนี่ยมันจะดีครับแต่ว่าพอเอารถอันนี้เนี่ยมาขับใน ยู เอส เอ เนี่ยมันอาจจะไม่ดีเทียบเท่าหรือว่าในขณะเดียวกันน่ะถ้า ยู เอส กลับกันก็เหมือนกันครับถ้าเอารถ ยู เอส เนี่ยไปขับที่จีนเนี่ย Ecosystem มันก็อาจจะไม่เทียบเท่านะครับก็ต้องทำการเรียนรู้ใหม่ learning ใหม่อีกเช่นกันนะครับผม นโยบายภาษีเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ อี วี บูมในช่วงแรกๆนะครับผมแล้วก็ในคนในประเทศเอเชียเนี่ยรถยนต์เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเครื่องแสดงสถานะครับดังนั้นเนี่ยราคาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะครับที่ทำให้คนเนี่ยตัดสินใจซื้อแต่ว่าแบรนด์หรือว่าฟังก์ชันหรือว่าความพรีเมียมเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับที่ดึงใจลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่เป็นคนเอเชียได้นั่นเองนะครับ ตัวของ คนจีนนะครับณปัจจุบันเนี่ยนโยบายของประเทศจีนนะคนจีนเนี่ยสามารถขอป้ายทะเบียนได้แค่คนละคันเท่านั้นนะครับซึ่งก็ต้องเช็คดีๆนะว่าเขาอ่ะจะซื้อรถเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้คิดแค่เรื่องราคาอย่างเดียวครับอาจจะต้องดูแบรนด์ดูความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับซึ่ง byd เนี่ยเขาเน้น volume ครับก็จะมีความ mass นะครับส่วนแบรนด์อื่นๆที่เหลือเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนประกอบในเมืองจีนนะครับซึ่ง Tesla เนี่ยก็ต้องการให้รถ อี วี จีนจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องการให้มันโตด้วยครับเพราะว่าพี่ต้องการให้เกิด Ecosystem จะได้เป็นเทรนด์นะครับแล้วก็ประเทศไทยเราเนี่ยก็ adopt trend อี วี เนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับผมส่วนของ Tesla เนี่ยคนของ Tesla เนี่ยรุ่นพี่ก็ไม่ค่อยเห็นว่า คนของ Tesla นะเขาทำที่นี่เนี่ยเพราะว่าเขาค่อนข้างรักความเป็น engineer ครับแล้วก็ไอตัวก็เรื่องค่าแรงอะไรก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าคนที่มาทำที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะมาทำเพราะว่าใจรักนั่นเองนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นส่วน competitive ของ Tesla นะครับแล้วก็ประวัติคร่าวๆที่ผ่านมาว่ารุ่นพี่เขามีความเห็นว่ายังไง ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพูดถึงเรื่อง Autonomous ครับหรือว่า Robotaxi นั่นเองหรือว่ารถยนต์แบบไร้คนขับนะครับ ของ Tesla เนี่ยนะครับระบบของ Autonomous เนี่ย รุ่นพี่เขาบอกว่า Tesla เนี่ยเขาค่อนข้างมองละเอียดครับค่อนข้างจะมองในแง่ของ detail มากกว่าก็คืออย่างสมมุติการออกแบบรถเนี่ย Tesla เขาคิดเผื่อว่าพอเอารถเข้าอู่เอารถเข้าทำความสะอาดเนี่ยออกแบบรถช่องลมแบบไหนช่องเปิดประตูยังไงที่ทำให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถเข้าไปทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายครับอันเนี้ยก็เป็นความใส่ใจที่ละเอียดกว่าของ Tesla นะครับผมซึ่งคู่แข่งของ Tesla ก็คือ Wemo นะฮะคุณรุ่นพี่เขาเปรียบเทียบง่ายๆว่า Tesla เนี่ยเขาทำ Robotaxi เนี่ยเพื่อใช้แทนรถเมล์เพื่อใช้แทนขนส่งสาธารณะทุกประเภทแต่ว่าของ Wemo เนี่ยเขาทำแท็กซี่อัตโนมัติเนี่ยเพื่อใช้แทนแท็กซี่ที่มีคนขับเพียงเท่านั้นนะครับที่ผมจะขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับวิธีการคิดเนี่ยค่อนข้างต่างกันครับทำให้ Wemo เนี่ยมีต้นทุนที่ถูกกว่าครับแต่ว่า Robotaxi ของ Tesla เนี่ยอาจจะเติบโตได้ดีกว่าในระยะยาวก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวค่อยมาฟังกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าไม่รู้เรื่อง Ecosystem หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย Wemo เนี่ยจะมีต้นทุนที่ถูกกว่านะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ของ Wemo เนี่ยนะครับเขาจะพัฒนาประมาณว่าคล้ายๆในแง่ของแนวแบบ programming ครับก็คือในแง่ของแต่ละเมืองเนี่ยของ Wemo เนี่ยเขาจะ ลงลงทุนทุ่มทุนไปเลยสร้าง Ecosystem ตรงนั้นแล้วก็ทำให้รถเนี่ยรู้ทุกอย่างแล้วก็ขับเคลื่อนได้ภายในเมืองนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นไอเดียของ Wemo นะครับแต่ว่าไอเดียของ Tesla ก็คือรถแล้วก็เป็นระบบเป็นสมองของตัวเองแล้วก็ค่อยๆเก็บ Data Learning ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ระบบขับเคลื่อนด้วยตัวเองเนี่ยฉลาดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตาม Data ที่มันเก็บนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะครับตัว Wemo เนี่ยเขาณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเขายังทุ่มทุนแล้วก็ทุ่มงบลงไปอยู่เลยครับคืองบเนี่ยมันยังขาดทุนอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็ขับในเมืองเนี่ย Wemo เนี่ยจะค่อนข้างเก่งกว่า Tesla นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัว Tesla เองนะครับณปัจจุบันตอนนี้เขาไม่ได้แค่ทุ่มงบไม่ได้แค่ใช้เงินออกไปอย่างเดียวครับเพราะว่าระบบของเขาก็คือสร้างรถไฟฟ้าขายรถไฟฟ้าให้คนแล้วก็เก็บกำไรมาทำทุนแล้วก็เอาทุนจากตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างผลิตออกมาเป็นแนวของระบบไร้คนขับแล้วก็ทำให้ตรงนั้นเนี่ยขับเคลื่อนไปเรื่อยๆสร้าง market share ไปเรื่อยๆแล้วก็พัฒนา Data ไปเรื่อยๆครับทำให้ ไอ้ตัวระบบไร้คนขับของตัว Tesla เนี่ยก็มีการเรียนรู้ขึ้นเรื่อยๆฉลาดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อาจจะทำให้ทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยต้นทุนเนี่ยก็ยังคงสูงกว่าของ Wemo นั่นเองนะครับผมณปัจจุบันเนี่ยอีลอน มัสก์เนี่ยได้บอกเอาไว้ว่า เขาพยายามจะทำให้การขับเคลื่อนขนส่งสาธารณะของ Robotaxi เนี่ยมีอัตราการจ่ายเงินอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนต์ต่อไมล์นะครับ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของ Elon Musk นะครับผม โอเคนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ คอนเซปต์เนี่ย Elon Musk เนี่ยทำให้ Robotaxi เนี่ยกลายเป็น เอ ไอ Agent ครับ แล้วก็ตัว Wemo เนี่ยจะเป็นในส่วนของคล้ายๆกับว่าจะทำ programming นั่นเองนะครับผม ณ ปัจจุบันนะครับ รุ่นพี่เนี่ยเขาก็ได้ลองใช้ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของ Tesla นะครับ ซึ่งก็ได้ข้อสรุปมาว่ามันก็ดีในระดับหนึ่งครับ สามารถใช้ได้แต่ว่าก็ยังคงติดปัญหาเล็กๆน้อยๆครับที่มันต่างจากการขับของคน อย่างเช่น <coughs> อย่างช่วงที่จะเลี้ยวอะครับ คือระบบของ Tesla เนี่ยเขาจะต้องรอจนเกือบจะทั้งเกือบจะถึงแยกแล้วครับ ค่อยเลี้ยวถ้าเกิดปกติคนเนี่ยเขาก็ต้องเลี้ยวตั้งแต่เนิ่นๆก่อนถูกไหมครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแบบกระชั้นชิดเกินไปครับ หรือว่าถ้าเกิดเจอแยกที่ค่อนข้างจะอันตรายแบบเนี้ย คือระบบเนี่ยมันคัดกรองมาอยู่แล้วครับว่าคำนวณมาอยู่แล้วว่าระยะของรถอะไรเนี่ยคำนวณมาแล้วว่าปลอดภัยนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เราไปนั่งเองเนี่ยเราก็ยังคงมีความรู้สึกที่มันเสียวๆอยู่ ซึ่ง <coughs> มันก็ควรจะ safe กว่านี้หน่อยนะครับสำหรับการนั่งระบบขับเคลื่อนนะครับในมุมมองของคนที่นั่งนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยจากการทดลองนั่งอ่ะปรากฏว่าของ Wemo เนี่ยมันค่อนข้างจะ smooth กว่าครับ การขับเคลื่อนของ Wemo ที่เป็นระบบ programming เนี่ยยังดูค่อนข้าง smooth กว่า ส่วนของ Tesla เนี่ยมันจะคล้ายๆกับเหมือนเรานั่งแท็กซี่ซิ่งๆคันหนึ่งครับ แต่ว่าเขาแบบเลี้ยวชวับชวับชวับแต่ว่ามันไปได้หมดเลยนะ แต่ว่าความเร็วเนี่ยก็ยังคงแบบค่อนข้างจะหวาดเสียวในแง่มุมของคนนั่งนั่นเองนะครับ <coughs> ในส่วนต่อไปนะครับจะ recap เรื่องของหุ้น Tesla เนี่ยคร่าวๆนะครับ ตัวของ Tesla นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังทำเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ แล้วก็ robotic อยู่นะครับ แล้วก็ยังคงมีโอกาสอยู่ทำให้รุ่นพี่เขาเนี่ยยังตัดสินใจถืออยู่นะครับผม แล้วก็ยอดขายของรถ อี วี เนี่ยก็ยังคงไม่ตกนะครับ ยังคงขึ้นอยู่ตลอดเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีข่าว อี วี จี เนี่ยเข้ามาแย่ง market share แล้วก็ตามนะครับ หุ้นของ Tesla เนี่ยในช่วง ไอ พี โอ นะครับ ตอนนั้นเนี่ยตอน ไอ พี โอ เนี่ยมันยังไม่มีการส่งมอบรถเลยนะครับ แล้วก็เป็นการระดมทุนมาเพื่อพัฒนาสินค้านี่แหละ คล้ายๆกับว่าเป็นการขายฝันเลยนะครับ พอช่วงต่อมาเนี่ยรถอ่ะจะเริ่มส่งมอบในช่วงปี สองพันสิบสอง โดยที่ Tesla เนี่ยไม่ได้มีโฆษณาเลยนะครับ เป็นการใช้แบบปากต่อปาก แล้วก็คนใช้เริ่มแรกก็คือ First Adopter นั่นแหละครับ ในช่วง สองพันสิบเจ็ด นี่นะครับเขาก็หุ้นก็เริ่มเด้งจาก Model สาม นะครับ แล้วก็อีลอน มัสก์เนี่ยเขาบอกว่าโรงงานที่ผลิตเนี่ยเขาจะทำให้เป็นแบบระบบ robotic เลยนะครับทำให้มีคนสนใจมากในช่วงนั้น แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทำไม่ได้แล้วก็ต้องยอมใช้คนเนี่ยมาผลิตแทนนะครับทำให้ช่วงนั้นเนี่ยหุ้นเนี่ยก็โดนทุบลงมาพอสมควรนะครับพอมาถึงช่วงปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ Tesla เนี่ยก็มี พี อี เป็นพันเลยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยทำให้ถ้าดูในแง่ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยทำให้ซื้อไม่ลงนะครับ แล้วก็ทำได้เพียงแค่คาดการณ์ของกำไรเท่านั้นสำหรับ ไอเดีย ที่จะมาลงทุนในหุ้นตัวนี้นะครับ แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ย demand เนี่ยมันก็ยังดีอยู่นั่นเองนะครับผม แล้วก็พอเริ่มได้สเกลมากขึ้นเนี่ย margin เนี่ยก็จะพุ่งพรวดเลยครับจากการสังเกตจากการขายรถในช่วงที่ผ่านมานะครับรุ่นพี่เขาบอกว่าข้อดีของ Tesla นะครับอย่างแรกเลยก็คือ founder ดีครับหรือผู้ก่อตั้งดีแล้วก็มีการ lead เป็นผู้นำตลอดซึ่งก็คือตัวของ Elon Musk นั่นเองครับแล้วก็ TAM ของตัว Tesla เนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่เพราะว่ามันเป็นเทรนด์เป็น TAM ใหม่ที่กำลังจะไปกิน TAM ใหญ่ TAM เก่าที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ครับก็แสดงว่ามีการเติบโตที่ดีเป็นตัวที่จะไป disrupt คนอื่นนั่นเองนะครับส่วนตัวหุ้นเนี่ยหุ้นฮาร์ดแวร์เนี่ย <coughs> หุ้น disruptor ที่เป็นฮาร์ดแวร์เนี่ยจะค่อนข้างมีความยั่งยืนกว่าแบบซอฟต์แวร์แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นหุ้นฮาร์ดแวร์ที่มีซอฟต์แวร์รองรับด้วยแล้วเนี่ยทำให้เกิดความมั่นคงกว่าเกิดการขยายที่แข็งแกร่งกว่ายกตัวอย่างอย่างเช่นของหุ้นของ Apple หรือว่า iPhone นั่นเองนะครับซึ่งอีลอน มัสก์เนี่ยตัวของผู้บริหารเองนะรุ่นพี่เขามีความเห็นว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเป็นผู้บริหารประเภทที่พูดแล้วเนี่ยสุดท้ายจะทำให้ได้ครับแต่ว่าปัญหาก็คือกี่โมงนั่นเองครับไม่รู้ว่าจะทำได้กี่โมงจากสิ่งที่เขาพูดแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็พิสูจน์มาตลอดครับว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะพยายามผลักดันทำให้ได้ครับเพราะว่าหุ้นเทสลาเนี่ยที่มันขึ้นไปร้อยเด้งช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากไอเดียที่ว่าคนเนี่ยไม่เชื่อนั่นเองครับพอคนไม่เชื่อมันก็กดราคาแต่ว่าพอมันพิสูจน์ว่ามันทำได้เนี่ยหุ้นมันก็เด้งขึ้นมาเป็นร้อยนั่นเองนะครับผม ยุคของเทสลานะครับรุ่นพี่เขาแบ่งออกเป็นสามยุคนะครับก็คือยุคแรกเนี่ยจะเป็นยุคของการขายรถไฟฟ้านะครับยุค หนึ่งจุดศูนย์ ส่วนยุค สองจุดศูนย์ ก็คือยุคที่ Tesla เนี่ยเริ่มเทคโอเวอร์บริษัท Solar City แล้วก็เกิดไอเดียที่ว่า Tesla เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่บริษัททำรถขายแล้วแต่ว่าเป็นบริษัทที่จำหน่ายพลังงานในแง่มุมต่างๆอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วก็มาถึงยุค สามจุดศูนย์ Tesla ก็ตั้งต้นว่าจะเป็นผู้นำของ robotic ผู้นำของระบบ เอ ไอ นะครับผมในแง่ภาพอีกห้าปีข้างหน้านะครับผมรุ่นพี่เขาสังเกตจากว่างบที่ลงงบที่ลงใน เอ ไอ เนี่ยค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นเยอะในหุ้นของ Tesla นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็ลงไปกับการ์ดจอนั่นเองก็ไม่พอจะเห็นเทรนด์ของ Tesla ได้ต่อไปในอนาคตว่าเขาจะไปทางไหนนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย <coughs> เทรนด์ของเทรนด์ของ อี วี แล้วก็ เอ ไอ เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นครับแล้วก็จะเป็นเกมของคนที่มีเงินเยอะเกมของบริษัทที่มีเงินทุนเยอะซึ่ง Tesla เนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นครับทำให้คู่แข่งขันเนี่ยเข้ามาได้ค่อนข้างยากนั่นเองแล้วก็ส่วนตัวเองเนี่ยเขาเนี่ยค่อนข้างจะชอบความเป็น engineering ของ Tesla ก็เลยยังคงถือหุ้นนี้อยู่มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับจากเลคเชอร์ที่ผมสรุปให้นะครับจะเห็นว่ามันไม่ได้เรียงกันเป็นข้อๆซะทีเดียวนะครับซึ่งอาจจะกระโดดไปไปมาๆบ้างผมอาจจะพูดงงๆไปในบางจุดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์บอกติชมได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับผมแล้วก็น้องๆนักลงทุนเนี่ยจะได้ลงมาอ่านแลกเปลี่ยนกันนะครับร่วมกันพัฒนาสังคมนักลงทุนไทยให้รู้เท่าทันกับระบบเทคโนโลยีมากขึ้นแล้วกันนะครับผมชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์แชร์ Subscribe นะแล้วก็พบกันใหม่กับ Podcast มีเป็นล้านเลยหรือพี่ได้ไหมนะครับสวัสดีครับผม